ครับ สวัสดีครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของกิจกรรม ที่เรามาทำข้างบนใช่ไหมครับน้อง ครับบ๊ายบาย อันนี้นะครับคือการเก็บรายละเอียดของงานนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า จะเป็นตัวที่เราทดลองทำขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการนะครับ แล้วก็สร้างความคุ้นชิน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเอาไปใช้นะครับ ในการมัด โครงสร้าง คือเรียกว่าตอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีภาษาของที่นี่ไหมครับ
มีครับ
เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้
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 อันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้ มันอย่างเงี้ยอันนี้
เออ
เขินตัวเองท่าเมื่อกี้ ครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือที่เราเอามาใช้บนนี้ ซึ่งเป็นเหมือนกับภูมิปัญญาที่เขาใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็มีความแข็งแรงมากด้วย ไวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าบางครั้งตอนที่อย่างเราทำนะครับ บางจุดที่ไม่ได้ยึดถาวรเนี่ยเราก็ใช้ลวดหรือเราก็ใช้ cable tie ข้างบนนั้นนะครับ สุดหล่อ นะครับ
ครับผมกำลังมาเชื่อต่ออยู่ครับผม
ครับ
ทำมันเสร็จพอดีเลย พอดีว่าดูเวลาว่ากี่โมงแล้วครับ
ซิปไม่ได้รูดนะครับ
โอ้ยใจเย็นครับซิปมันแตกครับซิปมันแตก เนี่ยเขินไปหมดแล้วเนี่ยเขินไปหมดแล้วเนี่ย
ลักกี้ลักกี้การทดลองสร้างผ่านเลยไหม
ครับ ผ่านแล้วครับ
เดี๋ยวจะขึ้นอาคารจริงเลยครับ
คะแนนนะครับ ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ
ขึ้นอาคารจริงนี่นายช่างไม่เครียดครับ
เดี๋ยวเราจะบอกเซอร์ไพรส์ว่าเดี๋ยวเราอยู่ต่ออีก1 เดือนแล้วก็สร้างจริงเลย อันนี้อาทูค่ะ นะครับ ก็เป็นเหมือน ผู้มีพระคุณนะกับผมที่สอนภาษาอาขาให้ นะครับผมก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้นะครับก็ อาคูอาคา ฮอมเมล
มีคำว่าอะไรบ้างคะ คำว่าแปลว่าอะไรคะ
กูเดธรรมะ
อ่า ถูกบอกไม่รู้
บอกรัก นี่อะไรนะฮะ
งานน้องหมอยา
งานนอมยา
อ่า
งานนอมยา
ฮึ
นะฮะ วันนี้ เป็นไงบ้างครับ รู้สึก จะคิดถึงพวกผมไหมฮะถ้าผมไม่อยู่ ไม่โอเคครับ
โอเค <laughs> คิดนานแล้ว
ครับ แล้วก็อันนี้นะอยากให้ดูนะครับ เป็น เทคนิคนะครับ ในการทำผมยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะแต่รู้สึกว่าเหมือนจะ หาดูยาก ใช่ไหมฮะ พระประกาศสิทธิ์อันนี้คืออะไรนะครับ
หาดูยากเลย
เรียกว่าอะไรนะคะพระปากาศิ
เขาเรียกว่า ไม้ต่อ
ไม้ต่อ
ไม้ต่อกัน
ไม้ต่อกัน
เป็นเหมือนกับ โซ่
คุณจิ้งเคยเห็นแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าเห็นที่มันสำเร็จแล้วใช่ไหม
ไม่เคยครับ
ก็คือตังที่
จินตนาการเอาเหมือนกันนะใช่
ฟังเมื่อคืนก็ยังไม่ออกใช่ไหมว่าคืออะไร
ใช่ จินตนาการเอาเหมือนกันนะครับ
แล้วทิ้งรู้จักตรงไหนฟังใครมา
รู้จักจากเรื่องราวจาก คุณปู่คนหนึ่งเล่าให้ฟัง ก็เลยมาถามคุณปู่ในทีมงานบอกว่าเออ ใช่เคยได้ยินแต่ไม่ได้ทำนานแล้ว เพราะปากกาสีนี้ก็ไม่ได้ทำมา 200 กว่าปีแล้วครับ
เราถือให้ ถือยาวๆครับขณะนี้เป็น นะครับ การเอาชีวิตรอด บนท้องถนน นะครับ ใครว่ากรุงเทพอันตรายนะครับที่นี่อันตรายกว่าหลายเท่า นะครับคนที่ขึ้นลงนะครับต้องมีสติเป็นอย่างมาก คุณจะต้องเลือกระหว่าง นั่งหน้าและเมานะครับแทบหมดสติ กับการนั่งหลังแล้วเสี่ยงกระเด็นออกจากกระบะ ไม่มีใครทราบได้ว่าในการเดินทางแต่ละครั้งนั้นจะได้กลับมาถึงบ้านหรือเปล่า
มันเงียบมันเงียบแล้วอะ
ถ่ายเซลฟี่หน้าตัวเองอยู่ กำลังเครียด ทุกคนนะครับก็ต้องจดจ่อกับการ มองตรงไปข้างหน้าแล้วก็ดูว่ามีอะไรที่จะเข้ามาในเบ้าตาเขาหรือเปล่าเราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะได้ไปต่อในรอบถัดไป นะครับขอบคุณครับและนี่คือรายการ Squid Game นะฮะ
ในตอนนี้นะครับต้องขออภัยทุกท่านมากจริงๆที่ไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวอีกหลายอย่าง นะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันได้เพราะว่าเราไม่ได้มีการบันทึกภาพกิจกรรม อีกหลายอย่างเลยนะครับที่เราได้ทำร่วมกันกับชุมชน ในช่วงเวลาก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับยังไงก็ตามยังสามารถติดตามกันได้นะครับเพราะว่าการผจญภัยเพื่อการสร้างหมู่บ้านไม้ไผ่ของเราในครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดลงเพราะในครั้งหน้าเราจะกลับมาอีกครั้งนะครับกับการสร้างอาคารจริงโดยการใช้วัสดุจริงที่ผ่านการแช่น้ำยางมาแล้วนะครับในการสร้างอาคารส่วนกลางของชุมชน เพื่อใช้เป็นสาธารณะนะครับทั้งเด็กๆเองหรือชาวบ้านเองสามารถมาใช้งานได้นะครับก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับการกลับมาครั้งหน้าจะสนุกขนาดไหนฝากติดตามได้นะครับและสำหรับใครที่ยังสนใจสนับสนุนทุนในการก่อสร้างสามารถติดตามช่องทางการบริจาคได้ที่เพจยุ้มมาชาซึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง มาถึงตอนนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากๆนะครับก็จากลากันไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ